โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะซีรีส์ของ Minecraft ใน Hypixel นะครับในมินิเกมมีชื่อว่าซอมบี้นะฮะโอเค ซึ่งหน้ากากอีกาดำกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวนั่นมันเพลงซอมบี้ไหมล่ะโอเคซึ่งเป็นมินิเกมที่เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะฮะซึ่งเราจะสมมุติไปอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะฮะแล้วก็จะเข้าไปเจอกับซอมบี้แล้วก็ต้องช่วยกับเพื่อนเอาชีวิตรอดนะฮะอันนี้ไม่ใช่มินิเกมบวกกันเหมือน Bed Wars ฮะนี่เป็นมินิเกมที่แบบ stick together นะครับผม ซึ่ง พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายเข้าไปดูเลยดีกว่านะฮะก็มินิเกมนี้มันก็จะมีแบบพวกระบบปืนนะฮะคล้ายๆกับ Walking Dead นะฮะแต่ว่ามันจะเทพซ่ากว่านั้นนะครับก็คือ ผมว่าผมเอา shader ออกดีกว่าเว้ยเพราะว่ามันทำให้เราเล่นยากนะฮะ เป็น internal แล้วกัน โอเคเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะสว่างจ้าเลยนะครับ อยู่ในเมืองตอนกลางคืนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเล่นเทพๆก่อนนะฮะแล้วค่อยอันนี้นะฮะค่อยใส่ shader นะฮะซึ่งเราจะมีอาวุธให้อยู่ประมาณดาบกับปืนนะฮะซึ่งเราจะต้องฆ่าซอมบี้นะฮะแล้วซอมบี้ก็จะ drop เงินแล้วก็ของนะฮะซึ่งของก็จะมีพวกฟันทีเดียวตายนะฮะ กระลีกระสุนนะครับผมแล้วก็เงิน2เท่านะฮะซึ่งเงิน2เท่าเนี่ยเอาสามารถไปเปิด objective อย่างเช่นตรงนี้นะฮะกับตรงนู้นได้นะโอเคเพื่อนซอมบี้มาแล้ว ช่วงนี้ซอมบี้ยังไม่เยอะครับก็ยังชื่อเป็นเวลาฟาร์มของเราอยู่นะครับผมฟาร์มเอาเงินอะไรก็ว่าไป แต่ว่าควรจะช่วยเพื่อนนะ โอเค เฮ้ยทำไมเพื่อนคนนี้มันไอ้นั่นขนาดนั้นล่ะ โอเค ฟึบ โอเค เอ้า มันจะมีคนออกไปแล้วนะฮะจังหวะนี้น่าจะเกิดอาการอุ้ยอู้อู้ โอ้ โอเค โอ้ ซอมบี้หลุดออกมาแล้วครับ อันนี้คือเพราะผมมาแต่ไปช่วยเพื่อนนะฮะโอ้ยจังหวะนี้เราคุณผู้ชมสปาร์ต้า insta kill คือฟันทีเดียวตายที่ผมเคยบอกไปนะ โอ้โหสปาร์ต้าจริงเว้ยคุณผู้ชม เพื่อนเราออกจากเกมไปคนหนึ่งนะฮะทำให้การเล่นเริ่มยากขึ้นแล้วครับโอเค ผมจะไม่เน้นเอาฮานะฮะเราจะตั้งใจเล่นก่อนนะฮะเราจะเป็นจริงจัง gaming ไว้คุณผู้ชมเราจะยิงไปด้วยแล้วก็ซ่อมหน้าต่างไปด้วยโอเคผมมีเงิน 1,000 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าฝั่งนี้นะฮะ โอเค ฮึบ ไป โอเคตรงนี้ โอ้มาฮะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้เกือบตาย โอ้ <laughs> my god เพื่อน เพื่อน โอ้ผมจะตายฮะ โอ้โห จังหวะนี้ครับ เพื่อนจะขึ้นมาช่วยผมทันหรือไม่โอ้โหยังทันครับ โอ้โหช่วยเพื่อนนะ เพื่อนจะไม่ปล่อยให้นายเสียเปล่า ชีวิตของนายจะไม่เสียเปล่า โอ้เพื่อนเราตายหมดเลยฮะเหมือนจะเขาเล่นจะไม่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับโอเคช่วยเพื่อนก่อนฮะ ฟับโอเคเราลงไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงครับ โอเคเพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนครับจังหวะนี้ โอเค โอเคน่าจะฟื้นแล้วนะครับโอเค เรารีบซ่อมหน้าต่างก่อนครับ จริงๆแล้วเราควรจะรีบขึ้นไปชั้นต่อไปให้แบบเร็วๆนะแต่มาซ่อมหน้าต่างตรงนี้ก็ไม่เสียหายฮะ โอเคเพราะหน้าต่างทำให้เราจัดการกับซอมบี้อุ้ยกามิกาเซ่โอ เค โอเค รีบขึ้นไปชั้นต่อไปก่อนครับ Come with me โอเค ชั้นนี้มี I'm Angel with a shotgun ครับโอเคเราซื้อมาฮะโอ้ my god ครับ จังหวะนี้ครับเดี๋ยวเราซ่อมหน้าต่างก่อนฮะ แม่ ได้ feeling war Z จริงๆเว้ยคุณผู้ชมโอ้กามิกาเซ่ไม่เล็งเราฮะสุดยอดกล้วยทอดเลย นี่ Angel with a shotgun เปี้ยงหัวแตกฮะ <laughs> หัวแตกโอเค โอ้ยช่วยเพื่อนก่อนครับโอ้มีคนน็อกดาวน์ฮะ โอเค โอเคคนน็อกดาวน์อยู่ไหนฮะเนี่ย แม่รู้ได้ครับ โอ้ shotgun เลยครับ เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง โอ้เพื่อนเราที่ล้มอยู่ไหนฮะ เอออ้าว โอเคครับเพราะว่าถึงราว6แล้วเพื่อนเราเลยฟื้นฮะทำการฟื้นคืนชีพครับ โอเค มาตอนนั้นที่ผมเปิดไม่ใช่ตรงนี้เหรอมันคือตรงนี้โอ้ยตามเพื่อนดีกว่าฮะเราได้ shotgun มาแล้วครับ อันนี้ reload ไงคลิกขวาอ๋อ เพื่อนคนนั้นเอาไรเฟิลมานะฮะ ผมไม่รู้ว่าไรเฟิลจะดีหรือเปล่าแต่ผมว่า shotgun นี่แหละกล้วยทอดเลยคุณผู้ชม โอ้แต่ไม่กล้วยทอดแล้ว ตายฮะโอ้โหจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับเรามีเพื่อนอยู่เยอะครับโอเค เพื่อนกูลุกแล้วเพื่อน โอเค อือ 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 โอเคคุ้มกันให้ อือ สวยเพื่อนโอ้เพื่อนตาย ช่วยกันเพื่อนช่วยกันโอเคจังหวะนี้ครับโอเค ยังรอดอยู่ฮะ I'm still alive โอเค objective ของเราน่าจะผ่านตรงนี้ได้แล้วนะฮะแต่ว่าเราต้องเรียกเพื่อนขึ้นมาด้วยครับ Hello come with me come with me โอเคมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค เรามา objective ต่อครับตรงนี้มีเสื้อให้ซื้อนะฮะโอเคทำให้เราอึดขึ้นในระดับหนึ่งครับแล้วก็เราไปอพาร์ตเมนต์ได้ฮะ โอ้เพื่อนเราตายฮะโอ้ไม่ตายฮะหมายถึงแค่น็อกไปครับ โอเค เพื่อนเราน็อกอยู่ไหนครับจังหวะนี้ โอ้โหงานเข้าแล้ว จูก่อนครับ ทำไมนายมาตายกันอยู่ตรงนี้ล่ะเพื่อน โอเค โอเค โอ้ my god ตายที่ราว7อีกแล้วว่ะคุณผู้ชม GG เลยฮะโอเค one game one game โอเคอันนี้มีอะไรให้อ่านเนี่ย Control right click left click อ๋อ left click reload นะฮะแล้วก็ โอเค รู้เรื่องครับ คืออาจจะไม่ได้พูดมากนะฮะไม่ได้แบบบรรยายมากนะครับเพราะว่าสมาธิฮะเกมนี้โอเค แบบแรกก็ฟาร์มเหมือนเดิมครับสายฟาร์มนะฮะเราเป็นสายป่า jungle นั่นเองนะครับโอเค แล้วก็ช่วงนี้ก็คุยไปด้วยนะฮะตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงเล่นสอบบ้าอะไรในช่วงสอบ โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ยิงซอมบี้ไปชิวๆเพลินๆฮะไม่ต้องห่วงกระสุนครับเพราะเดี๋ยวเราซื้อใหม่ได้ฮะ พวก max ammo อะไรมันชอบ drop บ่อยนะเราไปช่วยเพื่อนก่อน โอเค โอเค อย่างงกกระสุนเลยเพื่อน อันนี้คือ fast receive นะฮะ fast receive นี่น่าจะต้องใช้เครื่องต้องใช้ generator นะฮะ ซึ่งเห็นว่าจะมีการเปิด generator ได้ในพวกเราหลังๆตอนที่เราเก็บ objective ไปได้ไกลแล้วนะฮะ โอเค โอเคผมเก็บตรงนี้ก่อนครับ โอเค โอเค ซ่อมหน้าต่างก่อนครับจังหวะนี้ถึงราว3นะครับช่วงแรกๆมันจะยังง่ายอยู่เว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวก็เหมือนราวหลังๆเมื่อกี้แหละ โอเคครั้งนี้ทีมเวิร์กเราค่อนข้างมาครับไปออฟฟิศดีกว่าครับคุณผู้ชม เนี่ยต้องมีสิ่งที่ดีกว่าครับ อย่างสิ่งนี้ฮะ I'm Angel with a Shotgun ครับ โอเค เหมือนเพื่อนเรายังไม่ขึ้นมานะครับ เพื่อนเขาไปไหนกัน เพื่อนเราไปไหนกันหมดครับ ฮัลโหล โอ้หมาเราเล็ดลอดออกมาฮะ เพื่อนเราจะยังไม่ไปไหนจริงๆเหรอ โอเค เราต้องรีบไปนะเพื่อน โอ้ โอ้โอ้ โอเคเราต้องทำการเป็น sniper rifle นะ ติ๊ก sniper โอเคเพื่อนเราหนีมาครับจังหวะนี้ โอเคเราต้องไปแล้วไปแล้วไปรีบไปรีบไปโอเคโอเค go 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 ท่านี้ come with me โอเคตรงนี้เราต้อง repair ฮะ โอ้กามิกาเซ่โอ้ย โอเคโอเคตรงนี้มีโอ้ยตรงนี้มีหน้าต่างกำลังจะบอกว่าตรงนี้มีหน้าต่าง หน้าต่างเป็นหน้าต่างของหัวใจฮะ โอเคเฮ้ยกามิกาเซ่เพื่อน โอเคเกือบตายเลยเพื่อน โอ้ผมว่ามันใช้ดาบดีกว่าเว้ยเป็นเลยสุดยอดมาก ผมว่าปืนนี่แหละ โอเค ตอนนี้ผมเอา shotgun ก่อนแล้วกันครับ โอเค เฮ้ย shotgun นี้มันแรงมากเว้ยคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยโอ้เพื่อนเราตายอะ โอเค shotgun นี้มันจะยิงได้ช้าค่อนข้างช้านะ เพื่อนเราตายอยู่ไหนเนี่ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเพื่อนเราโอ้โห เฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายโอ้โห GG นะฮะเกือบ ช่วยกันเพื่อน สวย โอเคเรา repair หน้าต่าง repair window นะใช้ของแท้หรือของปลอมนั่นมัน Windows ที่เป็นระบบปฏิบัติการในบ้า เอาวะคุณผู้ชม sniper rifle ฮะ นี่คุณผู้ชมเจอดาบดาบในตำนานดาบในตำนาน ดาบในตำนาน ดาบในตำนาน เฮ้ย โอ้เกือบตาย เออ เออ เออเอออา เออ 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 โอ้ เพื่อนสู้มันโอ้ ตายครับคุณผู้ชมโอ้โห ผมว่าควรจะเปิดไอเนี้ยก่อนออฟฟิศก่อนเพราะมี shotgun ไหมคุณผู้ชมผมว่า shotgun เนี่ย GG เลยเว้ย การมีนี่ GG อ่ะ ผมว่าต้องพาเพื่อนมาเล่นบ้างแล้วโอ้แล้วทำไมปล่อยหน้าต่างเนี้ย ยิงไม่โดนเลย ตายแล้ว โอ้ เอา ยิงตั้งนานไม่โดนเฉย อ๋อเพื่อนเราเน้นสาย stick together นะฮะเขาเรียกว่าการแก๊งฮะคุณผู้ชมโอเคเรา reloading ฮะ โอเค come on guys โอเคอันนี้ไปจัดการเองเพื่อน อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ barricade ออกไป สวย สวย เฮ้ยผมขอโอ้โหเพื่อนสุดยอดฟันมัน สวยงาม ผมชอบไอ้สปาร์ต้ามากเลยว่าคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ OP มาก โอเค รีบซ่อมฮะ โอเคผมรีบไปด่านต่อไปดีกว่าไหมเนี่ย เอ้ยผมว่าเรายังอย่าพึ่งฮะสักราว5ดีกว่าเว้ยคุณผู้ชม เราฟาร์มไปก่อนครับ เรา stick กันไว้ดีแล้วเว้ยคุณผู้ชม โอ้เริ่มมีหมูทองนะไอหมูทองนี่โคตรน่ากลัวเลยคุณผู้ชม โอเคเรากันหลังให้เพื่อน โอ้มันมีระยะอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม ฮึบฮึบ โหเพื่อนเราคนนี้นี่ fighter ฮะ เรานี่สาย carry ฮะเรายิงไกลอย่างเดียวครับสายยิงฟรี ยิงกันก็ไม่ค่อยจะโดนฮะผมด้วยกับอีกคนนึงปะโท โอเคเราสี่แล้วครับ ตอนนี้ตังเริ่มร่ำรวยเงินทองฮะ เงินทองเป็นของนักนอก <laughs> เงินทองเป็นของนอกกายครับ โอเคผมว่าถ้าไม่มีใครจะเปิดออฟฟิศผมจะเปิดเองนะ โอเค แล้วผมจะรีบไปเอา shotgun ก่อนครับ โอ้ตังยังไม่พอครับลืม ปะโท โอ้ ต้องการตรงนี้นะ เฮ้ย โอเค โอ เคเราต้องรีบมากลับมากันตรงนี้ก่อนครับเพราะว่า Windows นี้เริ่มจะเจ๊งเยอะแล้วฮะ เราสามารถ ซ่อมไปด้วยยิงไปด้วยได้ไหม ไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ซอมบี้มาแล้วฮะจังหวะนี้ ฮึบ โอเค <coughs> สไปเดอร์แมนไปเราต้องรีบไปทางนี้เพื่อน Stick together รวมกันเราอยู่ฮะแยกหมู่ตายทีละคน ไม่ใช่รวมกันตายหมู่นะคือรวมกันเราอยู่ฮะจังหวะนี้ โอเคผมจะได้ I'm Angel with a shotgun แล้วเว้ยคุณผู้ชมตูม อ้าวยังไม่ได้นี่I'm the angel with อ่ะยัง กามิกาเซกามิกาเซ โอ้ max ammo อย่างเงี้ยสวยเลย อย่าเข้ามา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  อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้โห ของดีของดีของดีสีชุมพลของดีเลยฮะจังหวะนี้ insta kill ฮะ โอ้ซอมบี้ ไอซอมบี้อุ้ย insta kill หมดแล้ว มันมีหลอด status โอ้ ตรงนี้ไม่ดีแล้ว เพื่อนเราไปไหนกันหมดครับ โอ้โอ้โอ้เวนเวน จุกจุกจุกนี่ step อ้อม ออกไปออกไป ผมมาสปาร์ต้าคุณผู้ชม เหมือนเพื่อนเราโอเคเขาแก๊งอยู่ตรงนี้ฮะมาช่วยแก๊งฮะ <coughs> ตรงนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีเสื้อเนาะ เอ้ยโอ้ยิงไม่โดนโอเค นะครับเครีบขึ้นดีกว่าเพื่อน ราว6แล้วฮะ จำได้ว่าตรงนี้มีเสื้อใช่ไหมเสื้ออยู่ไหน เขียนเสื้อจัดมา โอเค เรามาแก๊งกันตรงนี้ดีกว่าครับ โอเค โอเค เฮ้ย อย่าทำอะไรเพื่อนเรา แล้วคนที่เหลืออยู่ไหนอ๋อคนที่เหลืออยู่นี่ อาจจะเป็น sniper rifle โอ้อันนี้ไม่ดีแล้ว เฮ้ยผมได้ยินเสียงอันนี้แล้วอะไรเฟิลแล้วแบบมันดูแบบสุดยอดจริงเว้ยคุณผู้ชม โอเค โอเคขออภัยครับผม ฮึบโอเค เราต้องต่อ โอเคเหมือนราวนี้จะยังอยู่รอดนะฮะ เหมือนเพื่อนเราจะไปทางนี้ครับ โอเค เราเปิดตรงนี้ได้นะเพื่อนแกลเลอรี่ไหม แกลเลอรี่ไหม อ๋อเราลืมดูเงินจะมาเกลลืมแกลเลอรี่บ้าอะไร โอเคโอเค คนนี้มา ซ่อมแซมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะซ่อมตรงนี้ซ่อมตรงนี้ fully แล้วฮะ โอเค ผมอ๋อตอนแรกผมมาเปิดทางนี้ไว้ใช่ไหม เฮ้ยมา แล้วว่าเราต้องช่วยกันแกงเว้ยคุณผู้ชมถ้าแบบเรายิงกันแบบสาดกระสุนใส่มันยังไงแล้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แสดงว่างานนี้นี่อยู่กับการแก๊งซะส่วนใหญ่ฮะเราต้องเป็นสายโลมมิ่งนะคุณผู้ชม แต่บนคอย โห snipe เอ้ยไอไรเฟิลนี่มันค่อนข้างดีอยู่นะเนี่ย พูดไปเล่นไป แต่ผมว่า shotgun เนี่ยแหละ โอเค โอเคคุณผู้ชม โอเคตอนนี้เรายังอยู่กันครบเลยฮะเรา8แล้วครับโอเค ครั้งนี้ฮะ stick ดีกว่าครับ stick together ครับเพื่อนเราไปไหนเราไปด้วยครับ โอเคเพื่อนพากันมาซ่อมหน้าต่างนะฮะโอเคเราก็จะซ่อมฮะ เหมือนมันจะเล็งผมนะไอ้เจ้าหมาตัวนี้นี่ ฉันก้าวร้าว อยากก้าวร้าว อยากโอ้โห ไอ้นี่ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยฮะ ช่วยเพื่อนฮะ คุ้มกันให้โอเคสวยงาม ตอนนี้เกาะผมยังไม่เต็มเลยเนี่ย โอเค โอเค โอเคโอเค <coughs> โอ้ช่วงนี้เจ็บคอนะฮะแล้วก็ที่หายไปนานนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะ คือยุ่งฮะ <laughs> ยุ่งเพราะอะไรโอเค คราวนี้เราอยู่นานอยู่ครับเราอยู่นานอยู่ฮะ กับเกมที่3นะฮะในราวที่8นะฮะ โอเค โอ้ โอ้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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ราวที่9แล้วครับโอเค ผมจำได้ว่าถ้าเราไปราวหนักๆนี้เราจะมีโอกาสได้ ชุดทองนะฮะซึ่งผมจะยังไม่รีบซื้อชุดไม้ไปก่อนนะฮะโอเค โอเคผมเห็นหมานะฮะ ปึ๊บ โอเค โอ้โอ้ โอ้ โอ้เกือบ เอาเพื่อนเราหายไปไหนกันหมดวะคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้วอุ้ยเดินผ่านกันกับเพื่อนเพื่อนรอฉันด้วย ฉันพาคนมาหา โอเคสู้มัน ผมว่าเหมือน ไอ้นี่จะดีมากเลยนะฮะไอ้ไรเฟิลฮะมันดูรัวมากเลยครับ โอเค โอเค ตอนนี้มีคนตายไปหนึ่งเว้ยคุณผู้ชมอ๋อเราไม่ได้ไปชุบเขานี่เองเสื้อแดงนะฮะ เขาไม่ยอมซื้อชุดเกราะนะครับก็เลยตายง่ายไปหน่อยเราก็เช่นกันครับผมว่าผมรอชุดเกราะดีๆดีกว่า อันนี้คืออะไรอะ sniper คุณผู้ชมลองไหม ลองไหม sniper มันดีไหมเนี่ยคุณผู้ชม มันดีไหมเนี่ย ไม่อาจทราบได้ครับ โอ้แต่คนนี้ไปเอาชุดเหล็กมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ผมว่ามันต้องไปหาชุดเหล็กบ้างละ เขาไปเอาชุดเหล็กมาจากไหนเนี่ย โอ้นัดเดียวเองคุณผู้ชม one shot เลย เขาไปเอาชุดเหล็กมาจากไหนอะคุณผู้ชมอยากได้บ้าง ผมว่า เบียง เบียง โอเค โอ้ย โอ้ไอชุดทองนัดเดียวไม่ตายเว้ยคุณผู้ชม โอเค โอ้โอ้แก๊งแบง เพื่อน สู้มันเพื่อน ผมว่าไรเฟิลไม่ดีเลยคุณผู้ชม เพื่อนฆ่ามันก่อนโอเคสวย โอเคสวยเพื่อน โอเค มันเอาชุดเหล็กมาจากไหนกันนะคุณผู้ชม อยากได้ชุดเหล็กบ้างจังเลย โอ้โห ต้องวิ่งละ อุ้ยมันตามผมว่ะมันจะตามจุกอุ้ยผมเจอละชุดเหล็กสักหน่อยดิชุดเหล็กสักหน่อย โอ้ย โอ้ย เรา11ครับจังหวะนี้ โอ้ โคตรจะ double เหนื่อย โอเค โอเค โอ้ชุดเหล็กครับจังหวะนี้ โอ้โหมีแบบใหม่มันถืออะไรมาวะน่ะเฮ้ยเพื่อนเราตาย เพื่อนเราตาย เพื่อนเราตายอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยผมชอบไอ้ไรเฟิลนี่ว่ะ sniper rifle เนี่ย เพื่อนหลังเข้าสวย โอเคตอนนี้ก็ เรายังรอดอยู่ฮะ I'm still alive ครับ โอเค อุ้ย insta kill โอ้ย นี่ผมจะวิ่งไปบวกแม่งเลยคุณผู้ชมยิงระยะไกลวิ่งไม่โดน ปั๊บ หัวแตกโอเค โอเค อันนี้ชุดเรา unlock แล้วนะฮะ เราต้องหาทางไปต่อไว้คุณผู้ชม โอเค เราตามเพื่อนไปดีกว่าครับเรา stick ดีกว่าฮะเราจะไม่ยอมไปหาทางไปต่อคนเดียวครับโอ้ยหน้าสลาม ไอ้หน้าสลาม โอ้ยคนนี้ตามมาสมทบแล้วว่ะคุณผู้ชม อันนี้กี่บาทเนี่ยโอ้1,000เลย โอเคช่วยไป เหมือนคนนี้เขายังไม่ได้ซื้อชุดนะฮะอุ้ยยิงไม่โดน ว้า พวกเรานี่มันนักล่าซอมบี้ สวย โอ้ เพื่อนหายไปไหนหมด นี่รอดก่อน ยิงไกล ปิ้ว โหตัวนี้คืออะไร ผมว่าไรเฟิลนี่ไม่มีประโยชน์เว้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจ โอเค โอ้ มันเป็นมินิเกมที่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ 1,000 แล้วครับ เราต้องไปเก็บ objective บ้างแล้วนะเนี่ย แต่เรารอให้พ้นราวไปก่อนฮะ โอเค โอ้ย โอ้ยเจอเลย โอเค ตรงนี้ไรเฟิลใช่ไหมอุ้ย rifle ammo 400เหรอ เรายังเหลืออยู่นะ ราวที่ 13 ครับ โอ้โห เรามาถึงราวที่ 13 กันแล้วนะครับ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย อ๋อ ที่ที่เราขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา เฮ้ย ช่วยเพื่อน โอเค โอเค อีกคนนึงล้มอยู่นะฮะ โอเค เหมือนจะมีตัวตามหลังผมว่าค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างเยอะ โอ้โห โอ้โห แม่งเยอะมาก โอ้โห คุณผู้ชม โอ้เดินมาเป็นขบวน เขาเรียกมาเป็นรถไฟเลยคุณผู้ชม จังหวะนี้ ผมจะตายฮะ โอ้ เหลือคนเดียวครับ เหลือคนเดียว โอ้ my god เพื่อนนายต้องสู้ต่อไป นายต้องสู้ต่อไป โอ้ ผมตายฮะ เหลือ5วิสุดท้ายครับ โอ้โห my god ครับ ตายฮะ โอ้ยูบีสปายในกลาวครับ เอ้ย แต่ถ้าราวต่อไปคนนี้รอด ทุกคนจะรอด โอ้ GG ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันครับผม แม่งซอมบี้แม่งเยอะมาก อุ้ยแต่มันนะเว้ยคุณผู้ชมเหมือน WarZ เลย